เขาจ้างคู่กันมาก็คือผมกับลุงพลค่าตัวผมไม่เอาเลยยกให้ลุงพล
อืม ค่ะ
75,000 แล้ววันนี้ก็เลยถามลุงพลก่อนว่าลุงพลจะรับงานไหมลุงพลบอกก็รับถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ซึ่งวันนี้เองเนี่ยพอตอบว่ารับผมก็เลยยกให้เขาทั้งหมดนะฮะเป็นงานถูกต้องตามกฎหมายลูกค้าจ้างหนักขนาดนี้ก็ต้องถือว่าลูกค้าเขาเมตตาลุงพล
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็อยากให้ลุงพลเนี่ยได้รับโอกาสดีๆด้วยโอ้นี่หมอปลาไม่เอาค่าตัวเลยยกให้หมดเลย
ค่ะ
75,000 ฮะนี่มีเสียงหมอปลาด้วยลองฟังดูหน่อยฮะ
ให้กำลังใจแล้วอะไรที่เราปกป้องได้เราต้องปกป้อง นะ ถ้าใครอะไรก็ลุงไม่ได้ทำลุงไม่ได้ผิดจะมาอะไรกับลุงอะจริงไหมเอาเวลาของไอ้พวกที่นักเลงโซเชียลทั้งหลายนะเอาเวลาไปทำอาหารให้กับครอบครัวมึงเถอะก็ผมบอกแล้วผมไม่ใช่นักข่าวเนี่ยนักข่าวมันต้องเป็นกลางผมไม่ใช่ข้าราชการซึ่งต้องเป็นกลางผมคือหมอปลาผมสามารถยิงข้างลุงพลได้ไง นะคือย้ำว่าผมหมอปลาไปตอนนั้นนะหมอปลาไม่ใช่ไปตอนที่ลุงมีชื่อเสียงนะหมอปลาไปตอนที่ลุงโกนหัว คือเหมือนลุงโดนกระแสโจมตีลุงอะเราไป ตอนนั้นคือ มันน่ากว่า นี่ละครน้ำเน่าอ่ะเรื่องลุงพลอ่ะกกตูมอ่ะ ละครน้ำเน่าตอนจบก็คือ happy แต่นี้เรายังไม่รู้มันคืออะไรอ่ะและยังจับผู้ร้ายอะไรไม่ได้ด้วยซึ่งผ่านมา จะ4 เดือนอ่ะ ผมอยากจะบอกว่าผมไม่เคยหวังอะไรจากตัวลุงพลนอกจากหวังอย่างเดียว หวังดีกับครอบครัวแกแค่นั้นนะครับ
และเอาจริงหมอปลาเขาดังอยู่แล้วนะฮะคือจริงๆก็มีคนติดต่อและโครงรายการเขาเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่คุณจินตลานี่ดังเปรี้ยงอยู่แล้ว
อ๋อ พูดดีมาก ใช่
เพราะฉะนั้นเอาจริงนะวันนี้หมอปลาบอกผมไม่ได้หวังอะไรคุณผู้ชมฮะสั้นๆให้ดูบรรยากาศหน่อยงานแรกหมอปลาอุตส่าห์หิ้วเงินสดมาให้ตั้ง 75,000 เห็นบอกว่าไปเจอคุณนิกกี้ณฉัตรด้วยนะฮะไหนอ่ะ
ที่ร้านอาหารนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นการรีวิว
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
อู้ตาย
คือเขาแบบว่าถ่ายรายการช่อง YouTube ของเขา
ใช่ค่ะเป็นช่อง YouTube
นี่ อ๋อนิกกี้ด้วย
เออเออเออ
นี่ ถ้า 75,000บอกป้ายเลยนะฮะถ้าไปนั่งอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่เคยมีใครให้ขนาดนี้เลยอ่ะ
<laughs> นี่
นี่แหละนะพิซซ่าสเต็ก
อ๋อรีวิวพวกอาหาร่
ใช่ไหมใช
อ๋องานแรกในชีวิตค่าตัว
โอ้ยดีจัง
75,000
มากเลยเดี๋ยวดูสิอ่ะ
นี่นิกกี้ฮะ
เออ
แล้วเวลามีข่าวพี่ตี้บอกโอ้โหท่าเบาๆด้วยอีกเลยนะ
อุ้ย
นี่คือคุณนิกกี้เนี่ยเขาไม่ยอมเคยให้สัมภาษณ์เรื่องข่าวพิตตี้ก่อนหน้านี้จำได้ไหมช่อง YouTube เขา
ใช่ใช่ช่วงเป็นข่าว
และเราก็เคยพยายามจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ตอบเรื่องนี้เนี่ยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่งานแรกคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าบรรยากาศชื่นมื่น
อืม
ข่าวเครียดเดี๋ยวรอก่อนนะฮะใครอยากดูข่าวเครียดเดี๋ยว
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ข่าวเครียดวันนี้เยอะมากฮะแต่ดูบรรยากาศความสุขก่อนแล้ววันนี้เห็นบอกว่าตอนที่หมอปลาหมอปลา
ลุงพล
ลุงพลป้าแตน
อืม
มาออกรายการเนี่ยนะฮะรายการบันเทิงใช่ไหมของเอป๊อปบันเทิงเนี่ยมันก็จะมีตอนช่วงบ่ายกับช่วงค่ำเห็นบอกว่าบรรยากาศที่กกอกเองเนี่ยนะฮะวันนี้คุณผู้ชมฮะอยากให้ดูหน่อยนี่ตอนที่พวกเขามาออกรายการกันเนี่ยนะฮะและตอนที่ลุงพลมาถ่ายออกอากาศกับคุณจินตลาด้วยเห็นบอกว่าคนที่กกอกวันนี้ที่บ้านลุงพลเนี่ยเอาจริงลุงพลมากรุงเทพที่บ้านลุงพลเหลือใครบ้างไปดูบรรยากาศคู่กันหน่อยฮะ
ค่ะที่กรุงเทพ อ่า ช่วงบ่ายนี่ค่ะ MV อืม ค่ะ เหลือคุณแม่กับพี่สาวที่